วันนี้เราจะมาทำส้มตำกินนะครับ อยากกินนะครับวันนี้เมนูส้มตำสุดแซ่บ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับ กินกับส้มตำนี่โคตรอร่อยครับ เรามาทำน้ำจิ้มแจ่วสุดแซ่บครับ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป พริกป่นข้าวคั่ว ชูรส น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่งครับ มะนาว สุดแซ่บครับ หั่นหมูครับ หมูที่ย่างเสร็จแล้ว จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วสุดแซ่บครับ มาตำส้มตำครับ ใส่กระเทียม ใส่พริกแดงไปครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะครับ ผมชอบกินมะเขือคืนครับ ใส่มะเขือคืนไปด้วยครับ มะเขือเทศ แล้วก็มะนาวครับ ใส่น้ำปลาร้าครับ ชูรส ตามใจชอบครับ ใส่เส้นมะละกอครับ คลุกให้เข้ากันครับ คลุกให้เข้ากันครับ ตักใส่จานพร้อมกินครับ ข้าวเหนียวเราสุกพอดีครับ กินกับส้มตำนี่โคตรอร่อยครับ แล้วก็หมูย่างน้ำจิ้มแจ่วครับ สุดแซ่บ วันนี้อยากจริงๆครับ ต้องจัด